ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะทำการแข่งขัน ในเวลาประมาณสัก สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดทางช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด นะครับ สำหรับการที่ผมทำคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชก ขึ้นทางช่อง YouTube นั้นผมต้องบอกกับทุกท่านทุกครั้งว่าผมได้ตั้งใจวิเคราะห์มวยทุกคู่ทุกช่องเต็มความสามารถแล้วผลการแข่งขันจะเป็นแบบไหนอย่างไรผมไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับถ้าเกิดว่ามวยผิดก็คงจะว่าผมไม่ได้ด้วยเพราะผมไม่ได้บอกว่าเป็นมวยล้มมวยล็อกมวยยามวยกรรมการมวยที่แพ้ไม่ได้แต่อย่างใดนะครับเป็นเพียงการเทียบเคียง ฝีมือมวยกระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยแล้วก็หัวจิตหัวใจของนักมวยทั้งสองฝ่ายมาเทียบเคียงกันนะครับนะแล้วก็ลองความเห็นส่วนตัวว่าผมชอบฝ่ายไหนแบบไหนอย่างไรโดยมีเหตุมีผลอธิบายให้ท่านเข้าใจได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพักจกเจ็ดเจ็ดครับผู้สนับสนุนช่อง YouTube ของผมอย่างเป็นทางการมวยเดี่ยวมวยสเต็ปพักจกก็แอดไลน์ไปที่มีแอดนำหน้าครับ P A K Y O K เจ็ดเจ็ด ได้เลยก็การันตีในเรื่องของความมั่นคง การันตีในเรื่องของความยุติธรรมใช้ราคาเดียวกันกับในเวทีนะครับถ้าผมภาคมวยอยู่ในเวทีเปิดดูพักยกเจ็ดนี้ก็ใช้ราคาเดียวกันจากในเวทีจริงๆนะครับนะแล้วก็การันตีในเรื่องของความรวดเร็วนะการดูแลสมาชิกนี่ก็ถือว่า ดูแลสมาชิกกันเป็นอย่างดีนะครับ ขอบคุณกำลังใจที่ให้ผมมาโดยตลอดถ้าผมทำใบเขียวออกมาก็คือ ชี้ตัวลุ้นตัวเชียร์ตัวชอบตัวชนะ หลังช่างก่อนที่มวยจะชก ชนะ สี่ศูนย์ ไม่ว่าช่องไหนก็ตามนะครับนะก็จะรับโบนัสทันทีหนึ่งกำปั้นแต่ถ้าเกิดว่า ช่องนี้นะครับนะช่องนี้นี่ ชนะ ถ้าสามารถที่จะทำใบเขียวออกมาแล้วชนะได้ ห้าศูนย์ นะครับนะก็จะมีโบนัสเพิ่มให้อีกเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าห้าคู่ชนะรวดทั้งห้าคู่ก่อนมวยชกนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับนะถ้าเกิดว่าทำง่ายก็คงจะมีมวยหูท่านอื่นๆนี่ทำไปแล้วนะครับนะแต่เราจะเห็นว่ามวยหูที่มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชก วิจารณ์มวยก่อนมวยชก ทาง YouTube นั้นก็จะมีน้อยลงเรื่อยๆนะครับนะเพราะว่ามวยนั้นมีสองฝั่งก็จริงนะแต่ก็ชี้ตัวลุ้นตัวเชียร์ตัวชนะนั้นยากจริงๆนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยหน้าตู้นะครับเดินเข้าตู้แล้วดูว่ายังสู้เขาไม่ค่อยได้ก็มวยหูผมภาคคนเดียวนะครับนับพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เดือนละหนึ่งร้อยบาทสัปดาห์ละสามร้อยบาทรายวันก็วันละสองร้อยบาทแล้วก็ ฟังเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวต่อเดือนก็เดือนละหกร้อยบาทนะครับนะรายเสียงสี่ร้อยบาทฟังได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์แล้วก็รายเสียงเจ็ดร้อยบาทฟังไวระดับ ห้าจี ก็ฟังได้พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับทั้งสี่วันเลยก็เดือนละเจ็ดร้อยบาทนะครับถ้าสนใจสมัครใบเขียวใบเขียวก็คือมวยเด็ดนะใบเขียวก็คือมวยเด็ด หลังช่างนะมวยเด็ดหลังช่างก่อนมวยชกนะครับนะผมเองก็จะทำใบเขียวเพื่อที่ถ้าผมชนะ สี่ศูนย์ ก็จะรับโบนัสถึงกำปั้นนะครับนะใบเขียวนี้ก็เดือนละสามร้อยบาทนะครับนะรับข้อมูลกันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ แปดช่องต่อสัปดาห์นะครับก็เดือนละสามร้อยบาทสนใจ อยากจะใช้บริการของผมแบบไหนอย่างไรก็สามารถที่สมัครผ่าน ไอ ดี ไลน์ Happy Ball สองศูนย์หนึ่งหก กันได้เลยนะครับ ผมพากย์มวยแบบไหนอย่างไรก็สามารถที่จะหาฟังได้ทางช่อง YouTube นะครับนะ มวยมวยชกเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะบอกว่าพากย์แบบไหนอย่างไรก็ได้นะครับนะเราพูดคนพากย์พูดแบบไหนก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าได้ฟังคลิปที่ผมพากย์นะครับนะก็จะเห็นว่า มันเป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นณขณะนั้นจริงๆนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าท่านได้ฟังผมพากย์มวยแล้วเหตุการณ์เป็นแบบนี้ถ้าคิดว่าฟังแล้วน่าจะสู้มวยหูเจ้าอื่นๆในตู้ได้ก็สามารถที่จะสมัครผ่าน ไอ ดี ไลน์ Happy Board สองศูนย์หนึ่งหก ได้นะครับ เมื่อเป็นสมาชิกกันแล้วก็อยากก็จะรับการดูแลจากผมและก็ทีมงานอย่างดีที่สุดนะครับท่านใดที่เข้ามาฟังแล้วคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ผมหนึ่งครั้งแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงให้ทุกสัปดาห์นะครับก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่หนึ่งครับนะรายการมวยเด็ดสังเวียนเดือดประจำวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ คู่ที่หนึ่งครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดง เด่นผาด่าง แดงรถดีพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรอลังการ คุ้งโรงน้ำแข็งนะครับมวยคู่นี้ชกกันที่พิกัดทางด้านฝ่ายแดงหนึ่งร้อยสี่ปอนด์ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินก็ชกหนึ่งร้อยห้าปอนด์ สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงเด่นผาด่างนี่ก็ ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ดูว่าจะสูงยาวใกล้เคียงกันนะทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับนะรูปรับได้เก็บกันวุฒิของชกทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งใน ชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับ อาวุธมวยในแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้าออกได้ดีนะหมัดต่อแม่นศอกอันตรายครับถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งนี่ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วก็เป็นมวยที่ถือว่า รอบจัดกว่านะก็คือขยันอาวุธกว่าว่องไวกว่า ออกอาวุธได้สารพัดเลยเดินมวยดูดันขยันอาวุธไม่มีอาวุธนำรับอาวุธของชกกันถึงตัวประกบในกดแขนได้แขนแต่งตัวไว้ได้สู้เข่าในก็ถือว่าคอตีเหนียวขวางหน้าจะใส่ดันแทงนี่ว่าถือว่าแรงลึกใช้ได้นะครับแล้วก็มีหมัดมีศอกคอยออกสวนสู้อันตรายในยตัวครับสมองมวยดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของด้านเด่นผาด่างปัจจุบันอายุ สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด จากหนองบัวลำพูเวทพิกัดน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ ปอนด์ชกมังกรุงมาแล้ว สิบ ครั้งเคยชนะนกคุชกสองครั้งเป็นการชนะในยกที่สี่ทั้งสองครั้งแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยเชื่อว่าทางด้านฝ่ายแดงน่าจะอยู่ระยะครบห้ายกนะครับ ส่วนทางด้านของคู่ชกเพชรอลังการคงลงน้ำแข็งก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างดูว่าจะเป็นรองเล็กน้อยทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับลูกก็ได้เก็บกันว่าทำได้ดีมีทั้งนอกเป็นทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยก็มีทั้งนอกมีทั้งในแหละแต่ก็ดูว่าวงนอกจะดีกว่า อาวุธมวยหลักแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้าออกได้ดีหมัดต่อยแม่นนะหมัดต่อยแม่นแต่ว่าศอกนี่ไม่ค่อยมีนะถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกวงใบเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีทรงมวยนี่ก็ดูว่าออกจากออนแอนไปนิดนะความแข็งแกร่งแข็งแรงหรือว่าการจัดระเบียบร่างกายบนเวทีผมดูว่ายังเป็นรองทางด้านฝ่ายแดง ประกบในไม่ค่อยเดินมวยเท่าไหร่นะครับนะประกบในก็แต่งตัวช้ากว่าครับมีทั้งขึ้นคอมีทั้งลงเอวตามจังหวะมวยนะแล้วก็วงในนี่ผมดูว่าจะเป็นรองเลยนะแล้วก็ลูกขวางนายจะสั้นเดินแทงนี่ก็เป็นรองอีกถ้าเกิดว่าโดนล็อกคอได้เมื่อไหร่นี่ก็ดูว่าคอจะอ่อนไปนิดนะแก้ไขไม่เก่งนะถ้าคู่ชกล็อกคอได้นี่บางครั้งบางครั้งนี่ก็คอก็จะหายไปเลยนะครับนะแต่ว่ายังมีหมัดมีศอกออกสู้ครับสมองไม่ดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของด้านเพชรอลังการปัจจุบันอายุ สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ก็ต่ำกว่าประมาณสักสามเซนจากจังหวัดสุรินทร์เป็นพิกัดน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็ไม่เกินหนึ่งร้อยสามปอนด์นัดนี้ชกหนึ่งร้อยห้าปอนด์ได้ทางด้านของคู่ชกนี่ต่อน้ำหนักให้หนึ่งปอนด์นะครับในชกเวทีเมืองกรุงมาสิบครั้งเท่ากันเคยชนะนกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงสองครั้งเท่ากันด้วยนะครับนะแล้วก็ยังไม่เคยแพ้นกใครในเวทีเมืองกรุงเหมือนเหมือนเหมือนกันอีกนะครับนะมวยคู่นี้ก็เลยอ่านว่าน่าจะชกสู้ว่าน่าจะสู้กันอย่างห้ายกนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นี่ทางด้านของเด่นผาด่างนี่เป็นฝ่ายชนะมาแล้วสองครั้งนะครับนะก็ชนะเมื่อวันที่เก้ากันยายนหกห้าวันนั้นชกพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะแล้วก็ล่าสุดหมาดๆก็คือครั้งล่าสุดนี่เองครับในยี่สิบมกราคมหกหกวันนั้นก็พิกัดหนึ่งร้อยสามปอนด์นัดนี้มาเพิ่มพิกัดเป็นหนึ่งร้อยสี่ปอนด์ทางด้านกับฝ่ายแดงและก็ทางด้านฝ่ายน้ำเงินเป็นหนึ่งร้อยห้าปอนด์ เมื่อพิจารณาในเรื่องของน้ำหนักประจำนี่ผมดูว่า ทางด้านของฝ่ายเพชรอลังการไม่ได้เปรียบเพราะว่าเวทชกปกติครั้งล่าสุดนี่จะชกหนึ่งร้อยสามปอนด์ส่วนทางด้านของเด่นผาด่างจะชกอยู่ประจำที่หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ปอนด์นัดนี้ชกหนึ่งร้อยสี่ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักเก่งของตัวเองนะครับส่วนทางด้านของเพชรอลังการเพิ่มขึ้นมาอีกสองปอนด์ผมดูว่าจากที่จังหวะช้าอยู่แล้วนะครับนะเพิ่มขึ้นมาสองปอนด์ก็อาจจะช้าเพิ่มขึ้นอีกก็เป็นได้นะครับนะเพราะว่าอาจจะทำให้อืดได้นะครับ มวยคู่นี้เมื่อพิจารณาในทุกประเด็นแล้วนี่ผมเห็นว่าทางด้านของเด่นผาด่างได้รถดีครับเคยชนะมาแล้วสองครั้งก็เป็นการชนะด้วยเข่าในนะชนะด้วยวงในครับนะวงนอกนี่คู่ขี้สูสีแหละแต่พอประกบในปุ๊บนี่ทางด้านของเด่นผาด่างขึ้นคอได้ล็อกคอตีขวางหน้ายัดซ้ายนี่ทางด้านของเพชรอลังการนี่ไปไหนไปด้วยเลยเพราะว่าเป็นมวยที่เก่งวงนอกนะครับนะต้นๆคู่ขี้สูสีแต่ว่าปลายๆผมดูว่าทางด้านของเพชรผาด่างดีกว่านะครับพิจารณาให้ทางด้านของเพชรผาด่างมีสัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้ในตราสัดส่วนอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ชี้ตัวชอบเป็นช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของเพชรผาด่างแดงรถดีจะย้ำแค้นแฮตทริกเป็นครั้งที่สามนะครับ คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินสิงห์เอกมัยบางมัดคลองตันมวยคู่นี้ชกกันที่ทางด้านของฝ่ายแดงหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินสิงห์เอกมัยนี่ชกที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ สำหรับทางด้านฝ่ายแดงยอดศิลปะนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวนะทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับรู้ครับได้เก็บกันวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านยอดศิลปะรถสวยใจเจ็ดปัจจุบันอายุยี่สิบเอ็ดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรจากบุรีรัมย์เวทพิกัดน้ำหนักที่ชกประจำก็ประมาณสักหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วสิบแปดครั้งเคยชนะน็อกคู่ชก ในเวทีเมืองกรุงสี่ครั้งเป็นการชนะในยกที่สี่มากที่สุดและก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของผู้ชกหนึ่งครั้งในยกที่สามนะวันนั้นนี้ก็โดนศอกลงไปหล่นนับก่อน แล้วก็ขึ้นมานี่ก็โดนยำใหญ่กรรมการก็เลยจับแพ้โบกมือบายบายไปนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินสิงห์เอกมัยบางมัดคลองตันนี่ผมเองก็ยังไม่ทราบว่าเป็นนักมวยคนไหนที่เปลี่ยนชื่อมานะครับนะเพราะว่าบางมัดคลองตันนี่เพิ่งจะมีค่ายมวยเพิ่งจะมีเขาเรียกว่าสีเสื้อนะครับนะก็คงจะเป็นนักมวยเปลี่ยนชื่อมานะครับนะผมเองก็ยังยังไม่ทราบว่าเป็นใครนะครับนะเมื่อไม่รู้ก็จะไม่พูดนะครับนะจะพูดเฉพาะเท่าที่รู้คู่นี้ผมเองก็ยังไม่รู้ว่าสิงห์เอกมัยเป็นใครต้องรอวันชั่งนะครับนะต้องรอวันชั่งน้ำหนักนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับนะผมเห็นว่าทางด้านของยอดศิลปะในช่วงนี้นี่ผลงานนี่ถือว่ากำลังดีเลยนะแม้ว่าจะเป็นรถเสียวจ่าเจตที่ ที่แฟนมวยอาจจะ อาจจะดูว่าปลายๆอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะแต่ผมดูว่าต้นๆยังไงยอดศิลปะต้องออกนำก่อนนะครับนะคู่นี้ก็ ชอบไปที่ทางด้านของยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตให้สัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้ในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะเหตุที่ห้าเป็นในเกณฑ์ว่าทางด้านของผู้ชกนั้นผมเองก็ยังไม่ทราบว่าเป็นใครนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวส่วนสมาชิกของผมหรือว่าสมาชิกที่ซื้อใบเขียวนี่ยังไงนี่ผมก็จะดูตอนชั่งน้ำหนักแล้วก็จะสืบนักมวยแล้วก็จะวิเคราะห์ฟันธง ใบเขียวให้อีกครั้งหนึ่งนะครับนะที่ตัวชอบคนชกก็ยังชอบไปที่ด้านของยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตนะครับ คู่ที่สามครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของเก่งสยามสิบบอสกรพบกับทางด้านของป่านวลเพชรภูผาสิทธิ์เจแดงมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงเก่งสยามเก่งสยามนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างเดียสูงยาวใกล้เคียงกันนะทรงมวยเข้าฝีมือบูบุญเข่าในครับรู้ครับได้เก็บกันวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งใน ชกวงในชกวงชกวงนอกวงในนี่ผมดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันด้วยนะครับนะ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเก่งสยามก็ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วเก้าครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงสามครั้งเป็นการชนะในยกที่สี่มากที่สุดแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยเชื่อว่าทางด้านของเก่งสยามน่าจะชกยันห้ายก ปัจจุบันอายุสิบเจ็ดปี เวทพิกัดน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบเก้านัดนี้ชกหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ก็ถือว่าเป็นเวทเก่งของตัวเองนะครับจาก จังหวัดร้อยเอ็ดนะ ส่วนทางด้านของฝ่ายนวลเพชรภูผาสิทธิ์เจแดงเพชรภูผาสิทธิ์เจแดงนี่ก็นี่ก็เป็นมวยซ้ายนะครับนะเพชรภูผานี่เป็นมวยซ้ายรูปร่างนี่สูงยาวใกล้เคียงกันทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับรู้กับได้เก็บกันรุดทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยทรงมวยนี่ค่อนข้างที่จะอ่อนแอนไปนิดนึงนะโดนหนักๆแรงๆก็อาจจะมีวูบาเรรวนชวนเสียวไส้ได้เช่นกัน ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเพชรภูผาสิทธิ์เจแดงนี่ก็ชกเวทีเมืองกรุงมาได้สิบสองครั้งเคยชนะนกคู่ชกนี่สามครั้งเป็นการชนะภายในสามยกมากที่สุดและก็เคยแพ้นกให้กับทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุงสามครั้งด้วยเช่นกันก็เป็นการแพ้นกภายในสามยกมากที่สุดนะครับนะแล้วก็แพ้มาสี่ไฟต์ติดต่อกันแล้วนะครับในการแพ้นกของทางด้าน ทางด้านของเพชรภูผานี่แพ้แพ้นกครั้งล่าสุดเมื่อวันที่เจ็ดสิงหาคมหกห้าก็ก็ประมาณสัก ประมาณสัก หกเจ็ดเดือนนะที่ผ่านมานะครับนะก็วันนั้นนี่ก็แพ้นกไปในยกที่สามโดนหมัดนะครับ มวยคู่นี้นี่มวยคู่นี้นี่ก็ก็ถือว่าทางด้านของอ่าทั้งคู่นี่อ่าเป็นมวยฝีมือวงนอกด้วยกันนะครับนะวงในนี่จะไม่ค่อยถนัดกันเท่าไหร่ ทางด้านของเก่งสยามเนี่ยอาวุธหนักแรงทุกลูกแล้วก็ชกอยู่ที่เวเคยมาชกที่เวทีอย่างนี้แล้วนะครับนะแล้วก็เป็นมวยที่มีสถิติการชนะน็อกสามครั้งนี่ก็คือสามครั้งล่าสุดติดต่อกันเลยนะครับนะชนะมาสามไฟชนะน็อกสามไฟล่าสุดติดต่อกันนะก็คือสามไฟล่าสุดที่ผ่านมานี่เลยนะถ้าชนะอีกนัดถ้าชนะน็อกนัดนี้อีกก็จะเป็นชนะน็อก นัดที่สี่ติดต่อกันด้วยนะครับนะอาวุธมวยหนักแรงแล้วก็ไม่เคยแพ้น็อกใครนะผมอ่านว่าถ้ามีการน็อกเกิดขึ้นนี่น่าจะเป็นทางด้านของเก่งสยามมากกว่าที่จะเป็นฝ่ายชนะน็อกทางด้านของเพชรภูผาเพราะว่าทางด้านของเก่งสยามมีแต่น็อกเขาไม่เคยโดนใครน็อกนะครับส่วนทางด้านของเพชรภูผามีทั้งน็อกเขาและก็มีทั้งเข้าน็อกนะครับนะเพราะฉะนั้นมวยคู่นี้พิจารณาแล้วให้ผมผมยังชอบไปที่ด้านของเก่งสยามสิบบาทสก่อนให้สัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้ในสัดส่วนอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คู่ที่สี่ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงเพชรอ่าวไทยพอวิเศษยิมพบกับทางด้านของฝ่ายนวลบิ๊กวันต้องคูบอลมวยคู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์สำหรับทางด้านของเพชรอ่าวไทยก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่สูงยาวเสาโทรเลขนะแต่ว่ายังเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยนะครับทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับลูกครับได้เก็บกันวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกปีทั้งไหนชกวงในเก่งกว่าวงนอกทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกม ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเพชรอ่าวไทยในปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตรจากนครศรีธรรมราชนะครับเวทพิกัดน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้ว สามสิบ ครั้ง เคยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุง หก ครั้ง และก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุง สี่ ครั้งการแพ้น็อกของทางด้านเพชรอ่าวไทยก็จะโดนหมัดโดนศอกนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินบิ๊กวันต้องคูบอลนะครับบิ๊กวันต้องคูบอลนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวได้ลอยทรงมวยก็ประเภทเดินหน้าท้าชนเข่าในบูสู้ดุดันยันห้ายกรับอาวุธของชกท้าดวลชวนแลกตลอดเกมหัวจิตหัวใจนี่ก็ถือว่าเต็มร้อยนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านบิ๊กวันต้องคูบอลนี่ก็สูงอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งร้อยแปดสิบเซนก็สูงกว่าประมาณสักสามเซนจากบุรีรัมย์ แล้วก็ซ้อมอยู่ที่ทางด้านของเพชรยินดีซ้อมอยู่กับมวยคนซ้อมอยู่กับคนจัดด้วยนะครับนาเวทพิกัดน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็ใหญ่กว่าก็ชกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสาม หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบสี่นัดนี้ก็ลดลงมาชกหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วสิบครั้งเคยชนะน็อกก็ชกหนึ่งครั้งแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุงนั้นสองครั้งแต่ว่าผลงานล่าสุดนี่กำลังสดกำลังแรงนะชนะมาสามไฟต์ติดต่อกันแล้วนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นี่ก็ต้องถือว่าเป็นเสาโทรเลขนี่มาชกกันนะทางด้านของฝ่ายแดงแม้ว่าจะได้เปรียบจะรูปร่างสูงยาวใหญ่แต่พอมาเจอทางด้านของบิ๊กวันนี่ก็ดูว่าจะจะเตี้ยกว่านะรูปร่างนี่จะเสียเปรียบนะครับนะทรงมวยของทางด้านของบิ๊กวันนั้นประเภทเดินหน้าท้าชนแข็งแกร่งแข็งแรงส่วนทางด้านของเพชรอาไทยถ้าโดนหนักๆแรงๆก็มีวูบวาบไปรวนชวนเสียวไส้โดนหมัดโดนศอกไม่ได้นะครับนะก็อาการตลอดแล้วก็เป็นมวยที่หล่นง่ายนิดหนึ่งนะครับนะผมเองก็ยังชอบไปที่ทางด้านของบิ๊กวันต้องขุดบอลต้องคูบอลให้สัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้ในแต่สัดส่วนอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ชี้ตัวชกกันช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของบิ๊กวันต้องคูบอลนะครับ คู่ที่ห้าครับซึ่งเป็นคู่เอกของรายการในวันนี้ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของไก่ป่าพอวิเศษยิมพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินชัยกรพอหลักบุญนะครับมวยคู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงไก่ป่าก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวใกล้เคียงกันนะทรงมวยในประเภทเดินหน้าท้าชนเข่าในบูสู้ดุดันยันห้ายกรับอาวุธของผู้ชกท้าดวลชวนแลกตลอดเกมทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็ใช้พละกำลังเข้าต่อสู้หัวจิตหัวใจนี่ก็ถือว่าเต็มร้อยนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านไก่ป่าพอวิเศษยิมก็ชกเวทีเมืองกรุงมาห้าสิบห้าครั้งเคยชนะน็อกก็ชกสามครั้งเคยแพ้น็อกห้าครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่สี่มากที่สุดปัจจุบันอายุยี่สิบสองปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบจากขอนแก่นแล้วก็ซ้อมอยู่ที่คนจัดด้วยนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินชัยกร พอหลักบุญนี่ชัยกรพอหลักบุญก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างหรือว่าจะใกล้เคียงกันทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับรูปครับได้เก็บกันวุฒทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอก เก่าเก่าเกมพอกันนะครับนะกระดูกมวยบงมวยการผ่านมวยนั้นดูว่าจะดีกว่าเล็กน้อยนะครับแล้วก็ประเภทนานๆชกทีนะสภาพร่างกายเนี่ยผมดูว่าอาจจะเป็นรองทางด้านของคู่ชกนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านชัยกรพอหลักบุญปัจจุบันอายุสามสิบเอ็ดปีแล้วนะครับนะก็แก่กว่าทางด้านของคู่ชกนี่เก้าปีเลยนะสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรก็ดูว่าจะใกล้เคียงกัน นะจากอุบลราชธานีนะครับทางด้านฝ่ายแดงในขอนแก่นนะก็อยู่ใกล้เคียงกันอีกแหละนะเวทน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วห้าสิบครั้งเคยชนะนกชกสี่ครั้งเป็นการชนะในยกที่สี่มากที่สุดและก็เคยแพ้นกให้กับทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุงนั้นสามครั้งนะครับ เมื่อคู่นี้ก็เคยชกกันมาครั้งล่าสุดนี่เป็นทางด้านของไก่ป่าพอหลักบุญครับที่เป็นฝ่ายชนะมาเมื่อวันที่สิบหกธันวาคมหกห้าวันนั้นก็ชกพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์หนึ่งร้อยสามสิบ ชกหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะวันนั้นก็มาแทนกันนะครับแล้วก็ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ ก็เป็นทางด้านของไก่ป่าซึ่งเป็นมวยมาแทนนี่ก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับนัดนี้ก็มาแก้ตัวแก้มือกันใหม่หลังจากที่ทางด้านชกกันนัดนั้นแล้วนี่ทางด้านของไก่ป่าก็มาขยับขยายร่างกายชกกับทางด้านของโล่เงินส่วนทางด้านของชัยกรก็ยังไม่ได้ชกกับใครนะครับนะผมก็เลยดูว่าสภาพร่างกายของทางด้านฝ่ายแดงน่าจะดีกว่านะครับแล้วก็เคยชนะมาด้วยทรงมวยนี่ถูกทรงเวทีด้วยนะครับนะเดินชนตลอดเลยนะยังไงก็ต้องมีราคานำก่อนถ้าจะแพ้ก็น่าจะพลิกแพ้ในยกท้ายๆนะครับนะให้สัดส่วนทางด้านของไก่ป่าจะชนะในนัดนี้ในสัดส่วนอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ชี้ตัวชอบคนช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของไก่ป่าพอวิเศษยิมนะครับ ก็ครบถ้วนกันทั้งสี่คู่นะครับนะสำหรับรายการ ศึกมวย ศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดนะประจำวันเสาร์ที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกถ่ายทอดในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับนะก็ หลังช่างนะหลังช่างนี่ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะให้ชัดเจนแน่นอนนี่จะต้อง หลังช่างนะซึ่งผมเองก็จะดูการชั่งน้ำหนักแล้วก็จะออกใบเขียวให้กับสมาชิกด้วยนะครับนะก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ